สวัสดีค่ะ อารมณ์บ่มนิสัยตอนที่ห้าการทำงานนะคะ ป้าน้อยจะมาบอกว่าคนเราอ่ะควรจะทำงานพร้อมกัน คืองานเพื่อเลี้ยงชีวิต ให้มีฐานะสุขสบายในสังคม ซึ่งต้องประกอบสัมมาอาชีพด้วยความวิริยะอุตสาหะ ขณะเดียวกันก็ต้องทำงานช่วยชีวิต ซึ่งเป็นงานที่แท้จริงเพื่อช่วยชีวิตหลังความตายให้สุขสบาย พ้นจากอบายภูมิด้วยการทำทาน รักษาศีลและเจริญภาวนานะคะ พระอาจารย์ให้หลักการทำงานเพื่อเลี้ยงชีวิตในห้องทำงานดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง การดูแลจัดเก็บอุปกรณ์ในห้องทำงานให้มีระเบียบและสะอาด สอง การคัดเลือกคนดีเข้ามาร่วมงาน สาม การทำงานเป็นทีมด้วยความสามัคคี สี่ การใช้คำพูดให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ห้า การมีมารยาทให้เกียรติต่อกัน รับฟังกัน มีความเคารพต่อกัน หก ตรงต่อเวลาค่ะ ส่วนการทำงานเพื่อช่วยชีวิต หนึ่ง แสวงหาความรู้ทางธรรมเป็นนิจ สอง ใช้สติปัญญาในการประกอบอาชีพไม่พลาดพลั้งหลงไปสู่อบาย สาม เพิ่มพูนบุญกุศลเป็นนิจ สี่ เพื่อสร้างเครือข่ายคนดี คุณธรรมที่เพิ่มขึ้นเป็นคนมีวินัย เคารพ อดทน มีปัญญาเพิ่มพูน มีทรัพย์สมบัติเพิ่มพูน มีเครือข่ายคนดี มีบุญกุศลเพิ่มพูน และชีวิตหลังความตายไปสู่สุคติภูมิค่ะ บทสรุปนะคะ ทำงานเพื่อเลี้ยงชีวิตและเพื่อช่วยชีวิตต้องทำพร้อมกัน เพื่อให้มีฐานะความเป็นอยู่สุขสบายในสังคมโลกมนุษย์ และทำงานช่วยชีวิตให้รอดพ้นจากอบายภูมิสู่สุคติภูมิหลังความตายค่ะ ขอให้ทุกท่านทำงานด้วยความสุขสบายกายสบายใจ ได้รับความสำเร็จทั้งงานทางโลกและงานทางธรรมนะคะ ส่วน บทข้างหน้า เราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ